เดี๋ยวใจเย็นอ่ะ อ่าหนึ่งสองสาม
อ่านเสริมบทเรียน โมโหวัว เจ้าลายเป็นวัวที่ฉันเลี้ยงไว้
เอาใหม่ เพราะว่าหนูชี้ไม่ตรงคำที่หนูอ่าน โอเคไหม
ก็ได้
อ่าหนูต้องชี้คำที่หนูอ่านให้คุณครูดูด้วย เริ่มได้เลย
เจ้าลายเป็นวัว ที่ฉันเลี้ยงไว้ เจ้าลายชอบไปอยู่ในไร่อ้อย กับฉัน ข้างๆไร่อ้อย เป็นไร่ฝ้ายของยายช้อย ในไร่ฝ้ายมีเตยหอมขึ้นเยอะ เวลาสาย เวลาสายเจ้าลายหายไป ฉันไปตามหาในไร่อ้อย ไม่เจอเจ้าลาย มีแต่รอยเท้า เจ้าลายที่ชายทุ่ง เวลาบ่าย ยายช้อยมา หาฉัน ในไร่อ้อย แกว่าเจ้า ลายไปทำลายเตยหอมในไร่ฝ้ายของแก แกให้ฉัน ไปนำเจ้าลายออกจากไร่ฝ้ายของแก ฉันหัวเราะ แกว่าฉันหัวเราะอะไร ฉันว่าเจ้าลายเดินตามหลังแกมา แกว่า แกโมโหเลย ไม่รู้ว่าเจ้าลาย ตามมาโมโหไม่ดีเลย สวัสดีครูขา สวัสดีครูขา เรามาแต่เช้าก่อนโรงเรียนเข้า มาช้าสบาย มาเช้าใจสบาย ครูเฝ้ายืนคอย เด็กน้อยหญิงชาย เข้าแถวเรียงราย เราไหว้ครูเรา
โอเค
กีเอ็มเสียงดัง